ถ้าอู้ถึงงานดนตรีที่ Chiang Mai เปิ้นก็มีดีอยู่นักเน้อ บ่ว่าจะเดินไปตางใด ถนนเส้นใดก็มีดนตรีหื้อฟังตลอดเจ้า
วันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับไปพบความสนุกแบบ street อีกแบบหนึ่งของจังหวัด Chiang Mai นะครับผมนั่นคือ street music นะครับผมจะบอกว่าที่ Chiang Mai เนี่ยมีศิลปินที่เขาเล่นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปหาพี่ชายผมคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่าเป็นเจ้าพ่อดนตรีเปิดหมวกเลยก็ว่าได้นะครับ พี่ชาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่โอ้ยเรานี่ไม่เจอกันกี่ปีนะ
ไม่ได้ 4 ปีครับ น่าจะ 4ปี
4 ปีแล้วเหรอพี่
4 ปีครับผม
เช็ดแค่
<laughs>
โคตรนาน
ครับ
ที่ Chiang Mai เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเมืองแห่ง street art ทั้งภาพและเสียง
ใช่ใช่เห็นไหมถ้าไปตามที่ต่างๆ ตามแบบ
มีทุกมุมถนนน่ะ
กำแพงอะไรเงี้ย เนี่ยไอ้อย่างอันนี้ก็เป็นไอ้การไฟฟ้าเนาะเขาก็มาจ้างศิลปินใน Chiang Mai นะครับทำงานทำอะไรเงี้ย
อ๋อนี่เขาจงใจ
ใช่ใช่ใช่อัน
ให้ศิลปินมาลง
ใช่ใช่อันนี้คือใช่การไฟฟ้านี่เขาเหมือนว่ามาจ้างเลยมาทำงาน
ลายมือไว้เลย
แล้วก็อย่างดนตรี ก็จริงๆถ้าอย่างก่อนโควิดนะแถวเนี้ยจะมีเปิดหมวกจะมีเล่นดนตรีกันพอช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็จะพยายามให้นักดนตรีเนี่ยไปเล่นกลางวันคือไม่ต้องกลางคืนก็ได้
เข้าใจละ
ไปเล่นกันในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคผมอยากรู้ว่าแล้วพี่มาอยู่ที่ Chiang Mai ได้ยังไงฮะ
จริงๆก็เริ่มจากมาเรียนหนังสือครับตั้งแต่ปี 40 ก็คือก็สอบ
โดยพื้นฐานพี่เป็นคนที่ไหน
คนนครสวรรค์ครับคนภาคกลางแล้วก็มาเรียนหนังสือที่
อ๋อ
Chiang Mai ก็ยาวเลย
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ Chiang Mai เป็นเหมือนสถานที่ รวมเหล่าศิลปินอะรวมศิลปินที่วาดภาพรวมศิลปินที่ทำดนตรีแบบเสพดนตรีกันจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ชายคิดว่าไงฮะ
เห็นด้วยครับจริงด้วยความที่ตัวเองก็อยู่ที่นี่มาเนาะแล้วก็รู้สึกจากเมื่อก่อนเราเป็นคนฟังอะแล้วพอเรามาอยู่ปรากฏว่าเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเอ้ยเพลงโฟล์กมันจะต้องแยกกับดนตรีแนวนั้นมันแยกกันจริงๆแล้วพอมาอยู่
ครับ
Chiang Mai ปรากฏว่าไม่ใช่เลยเขาก็จะรู้จักกันหมดพอเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆใน Chiang Mai เนี่ยมันก็จะมีการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างเงี้ยสำหรับพี่พี่เลยคิดว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้มีอะไรแพ้เมืองหลวงเลยอะ
อย่างพี่บอกผมว่า เราจะเจอเขาเรียกว่าศิลปินที่เป็น street music เนาะเป็นศิลปินที่เล่นเปิดหมวกเนี่ยตามถนนคนเดิน
ใช่ใช่ใช่
ผมอยากรู้ว่าเขามีเป้าไหมที่เขามาเปิดหมวกเนี่ยว่าแต่ละคนก็มีจุดประสงค์ต่างกันออกไป
อ๋อมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะมันหลากหลายบางคนก็ออกมาเล่นเพื่อความสุขคือบางคนก็แก่แล้วเขาเป็นนักดนตรีเขาก็มาเล่น
ครับ ครับ
หรือเด็กบางคนไม่มีทุนทรัพย์จริงไม่มีเครื่องเสียงไม่มีอะไรเลยมายืนเล่นกีตาร์เปล่าร้องเพลงเปล่าๆหน้ามหาลัยอย่างเงี้ยก็คือเพื่อหาทุนการศึกษามันมีหลายอย่างมากเนาะ
มันมีหลายองค์ประกอบนะพี่เนาะ
ใช่แล้วมันก็มีนักดนตรีต่างชาติด้วยนะแบบคนญี่ปุ่นแบบเล่นแบบ
ครับ
handpan เล่นอะไรเงี้ยเขามาอยู่ Chiang Mai ครับแล้วก็มารวมกัน รวมกลุ่มเจอคนไทยบ้างเจอคนอเมริกันบ้างก็มาทำวงกันคือมันรู้สึกว่ามันหลากหลายบางคนก็ใช้ถังเอามาเป็นตีกลองอยู่ตอนเนี้ยก็คือขี่ปั่นจักรยานลากถังมาแล้วเอาถังมาเรียงกันแล้วก็ตีกลองมันมีมันก็
แต่ช่วงนี้จะบางๆหน่อยเพราะว่าด้วยโรคเนาะ
บางเพราะว่าโควิดใช่ครับก็
ครับ
2-3 ปีมานี้ก็คือเงียบไปเยอะมาก Chiang Mai เงียบต่อให้มันมีสถานการณ์อะไรก็ตามแต่จริงๆมนุษย์มันก็ต้องการเสียงดนตรีเสมอแหละตราบใดที่มันยังมีอากาศเนี่ยมันก็ต้องการเสียงเพลงเข้ามาแหละไงก็ดี
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยพี่ตอนนี้ผมอยากฟังเพลงบ้านเรา Chiang Mai แล้วตอนนี้
ได้ครับ
ผมขอตามพี่ไปสตูด้วยได้ไหมนี่พี่จะไปสตูใช่ไหม
ได้ ก็เดี๋ยวกลับไปที่ทำงานกันนะครับ
โอเค เดี๋ยวผมขอตามไปดูเลยนะพี่นะ
ได้ครับผม
ไปไง
เดินครับ
เดิน
Chiang Mai แค่นี้เอง <laughs> เดินถึงกันหมด
ทีมงานแกล้งผมก็พอแล้วพี่พี่มาแกล้งผมอีกเหรอ พี่รู้เปล่าผมเดินมาเนี่ยระยะทางรวมกันเนี่ยผมเดินผมจะถึงลำปางแล้วนะพี่รู้ป่ะ
<laughs> จะกลับบ้านอยู่แล้วใช่ไหม
จะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
ไปเดินก็เดินไปพี่
ครับ
ไม่เจอกันเนิ่นนานคิดถึงเมื่อวันวานนิมานยังรอเธอนั้นเสมอสงกรานต์ปีใหม่เมืองหลายปีไม่ได้เจอคู่เมืองไร้เธอเงียบเหงา เคยพาเธอขึ้นดอยพิงไฟใต้แสงดาวลมหนาวร้องเพลงให้
ขอคุยเรื่องเพลงกันนิดนึงครับพี่ชา
ครับครับผม
คอนเซปต์ของเพลงนี้ครับพี่พอเราได้โจทย์มาเนี่ยพี่ตีโจทย์ยังไงฮะ
ก็ปรึกษากับทางทีมงานนะว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นเรา3คนเสมอไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เรารู้จักบอยรู้จักลานนาเราก็รู้สึกว่าแล้วเราก็เป็นคนแต่งพอจะแต่งเพลงได้มันก็น่าจะทำได้เนาะแต่คราวนี้พอเรามาทำกันบ้านกับตัวรายการแล้วคราวนี้เราก็ต้องเขียนละเพลงของ Chiang Mai จะยังไงดีวะอะไรเงี้ยพี่ก็มานั่งคิดว่าคอนเซปต์ของเพลงนี้ถ้าฟังเนาะมันก็จะคือเหมือนแบบ อ่ะ Chiang Mai คิดเติงหาอะไรเงี้ยก็คือเราอยู่ Chiang Mai ตลอดเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะไปไหนกันก็ไม่ได้เงี้ยนักท่องเที่ยวหายไม่ว่าจะคนต่างชาติหรือคนไทยก็หายหมด มันก็กลายเป็นว่า ใช้อารมณ์ของความคิดถึงอ่ะก็คือเนี่ยทั้ง3คนก็ยังอยู่ Chiang Mai อยู่อะไรเงี้ย ก็คือคอนเซปต์ก็คือ Chiang Mai กึดเติงหาในขณะที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากให้กำลังใจผู้คน
ไม่เจอกันเนิ่นนานคิดถึงเมื่อวันวานนิมานยังรอเธอนั้นเสมอ
คือ Chiang Mai ก็มีอะไรใหม่ๆแต่ในขณะที่มันก็มีอะไรเก่าๆเพราะฉะนั้นไอ้เพลงนี้มันก็ ใส่ทุกไอเดียลงไปในนั้นนะครับ คราวนี้พอเรารู้สึกว่าเราอยากใส่3ไอเดียเนี้ยลงไปในนั้นงั้นก็ต้องให้บอยมาเปิด
อ๋อ
ด้วย ในอารมณ์ของ
คือเป็นการไล่ dynamic ขึ้นมา
ใช่เป็นด้วยสไตล์ของบอยเขาก็เป็นกีตาร์โปร่งตัวเดียวแล้วก็
อ๋อเข้าใจครับ
มีเสียงสล้อมีอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับก็เป็นกำเมือง
สายแม่ปิงยังคงล่องไป แต่ดวงใจอ้ายบ่ไหวคอนเฟือน
พอมาถึงท่อนลานาเนี่ยก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยอยากให้มันมี อารมณ์คล้ายๆแบบแรปนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งอยากให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยมันจะมีท่อนที่นาต้องร้องภาษา คำเมืองด้วยก็ยกให้ไปเลย2ท่อนนี้เนื้อท่อนนั้นมันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกไงให้กำลังใจผ่านเสียงสล้อเสียงซึงไปหา
Everyone try to keep your head held high. Every situation, desolation's global cry. Anytime that you wanna.
ทำนองก็เอาให้มันแบบเป็น major major อะไรเงี้ยครับก็แล้วก็เป็นจังหวะอย่างเงี้ยก็แล้วมันก็เข้ากับวงด้วยพอเอา demo ทำ demo เสร็จแล้วก็ชวนวงมาคือ part ที่คนที่ทำดนตรีนะครับก็มานั่งฟังกันก็โอเคประมาณนี้แหละ
เครื่องดนตรีในเพลงเนี่ยพี่มีกี่ชิ้นมีอะไรบ้าง
โอ้มีกี่ชิ้นเหรอถ้าเฉพาะของวงก็คือมีกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ด แล้วก็มีแซกเพลงนี้ใช้แซก4ตัวเลย4ลายเลยก็คือตั้งแต่โซปราโนอัลโต้เทเนอร์บาริโทน4ตัวแล้วก็พอเครื่องพื้นเมืองเนี่ยก็ได้แม็กเนาะแม็กก็มาเล่นสล้อกับ สล้อกับซึง แล้วก็มีฉิ่งกระฉาบให้เขาตีด้วย <laughs> ลายประสานก็มีหลายลายอยู่อะไรเงี้ยครับ
เนี่ยแล้วพอพี่เป็นคนนครสวรรค์นะพี่รักอะไรในความเป็น ภาคเหนือหรือแบบ Chiang Mai อะไรเงี้ย
พี่เป็นคนชอบดนตรี พอเป็นคนชอบดนตรีก็คือจริงๆมันชอบดนตรีทุกที่แหละพอมาอยู่ทางเหนือ มาอยู่ทาง Chiang Mai เงี้ย เราก็รู้สึกว่าไอ้เสียงสล้อเสียงซึงอะไรนะมันก็เข้ากับบรรยากาศพี่รู้สึกว่าเสียงซึงกับเสียงสล้อเพลงทางเหนือออกมาอย่างเงี้ยก็เพราะว่าบรรยากาศมันเป็นอย่างเงี้ย คือดนตรีมันก็เป็นตัวแทนของเขาเรียกไงสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมของแต่ละที่อยู่แล้ว
ยังปีเนี่ยแบบเราได้มา present เพลง Chiang Mai เหมือนกันเนี่ย รู้สึกกันได้มั้งครับ
คือมันตึงม่วนอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันนะว่ามันม่วนกว่ารอบนี้เพราะว่าได้ทำงานร่วมกับไอ้บอยกับพี่ชาเจ้า
เพลงนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันมีคนมา featuring กันเนาะแล้วก็แบบอย่างเงี้ยกับพี่ก็ส่งท่อนของบอยให้บอยส่งนี่ลานาอันนี้ไปอะไรเงี้ยแล้วอย่างไม่เคยนางวงยังไม่เคยเล่นเพลงนี้ด้วยกันแล้วพอมันรวมร่างกันปุ๊บอะไรเงี้ยแล้วเราส่งให้เพื่อนเราไป edit mix mastering เสร็จปุ๊บมันออกมามันก็เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับ
และที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะครับก็คือสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรา AIS 5G Play VR โหลดฟรีดูฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน AIS 5G Play VR ครับผ้าเบรก Compact Nano X เบรกสั่งได้สะใจคนพัน X เบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่ง จริงๆเนี่ย Chiang Mai เนี่ยก็ มีเสน่ห์ทุกย่างก้าวหลายๆคนที่เคยมา Chiang Mai แล้วก็คงคิดเหมือนกันบางทีเนี่ย Chiang Mai ของคุณกับ Chiang Mai ของผมหรือ Chiang Mai ของศิลปินเพลงบ้านเราวันนี้อาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเสน่ห์ของมันยังมีอยู่ทุกที่จริงๆนะครับ